ปัญหาเรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครนสองประเทศนี้สู้กันเนี่ยนะก็ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจชะงักงันนะครับโดยที่รัสเซียเนี่ยก็ถูกประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยแบนไม่ซื้อของอ้างว่าเป็นต้นเหตุในการก่อสงครามตัวรัสเซียเองก็พยายามหาพันธมิตรใหม่ๆโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยใช้ประเทศจีนเป็นทางออกในการส่งออกน้ำมันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเขาก็ส่งผ่านจีนแล้วก็จีนก็ไปขายต่อประเทศอื่นเพราะฉะนั้นใครที่แบนรัสเซียเนี่ยก็ซื้อผ่านจีนโดนบวกตังไปอีกก็พลาดไปส่วนประเทศไทยเราถือว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญกับรัสเซียมาเป็นหลายร้อยปีเลยตั้งแต่สมัยพระเจ้าซาร์เขาก็ให้ความสำคัญกับประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่สามารถซื้อขายของได้โดยที่ต่างคนต่างไม่มีการคว่ำบาตรกันประเทศไทยก็มีฟังอเมริกาบ้างนิดหน่อยว่าจะต้องคว่ำบาตรรัสเซียแต่เรื่องจริงคือเราก็พยายามหาทางขายของเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองเราสนใจเรื่องการค้าเพราะพี่น้องประชาชนเราเนี่ยอยากได้ตลาดสินค้าใหม่ๆใช่ไหมครับและกลุ่มที่รัสเซียเขาสนใจมากๆคือพวกอาหารครับโดยเฉพาะอาหารเขตร้อนเนี่ยเขาอยากได้พวกผลไม้มะม่วงทุเรียนรวมถึงข้าวหอมมะลิเนื้อสัตว์ต่างๆไก่แช่แข็งพวกหมูรวมถึงพวกแฮมชีสต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนซื้อจากยุโรปตอนนี้เนี่ยใครที่มีสินค้าก็ไปขายได้อาจจะมีปัญหาเรื่องการรับเงินรูเบิลบ้างอะไรบ้างแต่เขามีทักษะมีเทคนิคที่จะสามารถรับเงินสกุลที่เราพอจะยอมรับได้เช่นเงินจีนเงินไทยบาทก็ยังทำได้รัสเซียเป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆอย่างผมเองเนี่ยเพื่อนๆทำธุรกิจเสื้อกีฬาตอนนี้ไนกี้อาดิดาสออกจากรัสเซียแล้วตลาดมหาศาลครับพวกเราก็อยากจะไปค้าขายกับคนรัสเซียกันใครที่มีความพร้อมเตรียมลุยรัสเซียได้เลยครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขต1สัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครบางรักปทุมวันมือเศรษฐกิจจุลภาคเกิดที่เยาวราชเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ